ข้อ ห้า วงเล็บเปิด ห้าพันเก้าร้อย บวก สองพันห้าร้อยหกสิบ วงเล็บปิด หาร สามสิบหก เราจะสร้างโจทย์ปัญหาและหาคำตอบกันนะคะ ที่จะให้ดูนี้เป็นเพียงตัวอย่างคำตอบสามารถตอบแตกต่างจากนี้ได้นะคะ เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาว่า เดือนที่แล้วฉันออมเงินได้ ห้าพันเก้าร้อย บาท เดือนนี้ฉันออมเงินได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท นำมาแบ่งใช้ สามสิบหก วัน จะแบ่งใช้ได้วันละกี่บาท เราอาจจะสร้างโจทย์ปัญหาได้ว่าเดือนที่แล้วฉันออมเงินได้ ห้าพันเก้าร้อย บาท เดือนนี้ฉันออมเงินได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ บาท นำมาแบ่งใช้ สามสิบหก วัน จะแบ่งใช้ได้วันละกี่บาท เดือนที่แล้วออมได้ ห้าพันเก้าร้อย เดือนนี้ออมได้ สองพันห้าร้อยหกสิบ ออมเงินรวมกันได้เท่าไหร่นะคะ ทั้งหมดก็ต้องนำมาบวกกัน บวกกันเสร็จนำมาแบ่งใช้ สามสิบหก วันแบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้งก็ต้องทำวิธีหารนะคะ ก็จะรู้ว่าจะแบ่งใช้ได้วันละกี่บาท ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนค่ะ เป็นการบวก ทำการบวกหลักหน่วย ศูนย์บวกศูนย์ได้ ศูนย์ ทำการบวกหลักสิบ ศูนย์บวกหกได้ หก ทำการบวกหลักร้อย เก้าบวกห้า เก้าไว้ในใจ ห้ากางออกมา นับรวมกัน เก้าแล้ว สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใส่ สี่ทด หนึ่ง ทำการบวกหลักพัน ห้า บวกสอง ห้าไว้ในใจ สองกางออกมา นับรวมกัน ห้าแล้ว หก เจ็ด ทดอีกหนึ่งเป็น แปด บวกกันได้ แปดพันสี่ร้อยหกสิบ ต้องนำมาหารด้วย สามสิบหก ทำการหารค่ะ ตัวตั้ง แปดพันสี่ร้อยหกสิบ ตัวหาร สามสิบหก สามสิบหก คูณอะไร ไม่เกิน แปดสิบสี่ สามสิบหก คูณสอง สอง คูณหก เป็น สิบสอง ใส่ สอง ทด หนึ่ง สอง คูณสาม เป็น หก ทดอีกหนึ่ง เป็น เจ็ด นำมาลบกันค่ะ สี่ ลบสอง เหลือ สอง แปด ลบเจ็ด เหลือ หนึ่ง ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข หก สามสิบหก คูณอะไร ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบหก สามสิบหก คูณสาม นำสาม คูณหก เป็น สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง สาม คูณสาม เป็น เก้า ทดอีกหนึ่ง เป็น สิบ นำมาลบกันค่ะ หก ลบแปด ไม่ได้ ขอยืมหลักหน้ามาหนึ่งเป็น สิบหก แปด แล้วนับให้ถึง สิบหก ค่ะ แปด แล้ว เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ แปด สอง ให้ขอยืมไปหนึ่ง เหลือ หนึ่ง หนึ่ง ลบศูนย์ เหลือ หนึ่ง หนึ่ง ลบหนึ่ง เหลือ ศูนย์ ลบกันเสร็จยกตัวต่อไปลงมา ก็คือเลข ศูนย์ สามสิบหก คูณอะไร จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ สามสิบหก คูณห้า ห้า คูณหก เป็น สามสิบ ใส่ ศูนย์ ทด สาม ห้า คูณสาม เป็น สิบห้า ทดอีกสามค่ะ สิบห้า แล้ว สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เหลือ ศูนย์ แปดพันสี่ร้อยหกสิบ หาร สามสิบหก ได้ สองร้อยสามสิบห้า ข้อ ห้า ตอบ สองร้อยสามสิบห้า บาท อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time.